สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon พาเข้าครัวทำอาหารนะคะ เมนูวันนี้คือ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ คอหมูย่างก็จะเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ตำรากผักชี กระเทียม เม็ดพริกไทย ตำให้เข้ากันค่ะ เป็นสามเกลอนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะหมูที่หมักวันนี้ประมาณหนึ่งโลค่ะ น้ำมันหอย สี่ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำหมักลงในคอหมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ น้ำหมักเราก็เลยจะทำเยอะนิดนึง เสร็จแล้วคลุกให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำหมักเข้าเนื้อนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณหกชั่วโมงค่ะ หมักได้ที่แล้วก็เอาหมูใส่หม้อทอดกันค่ะ อันนี้เป็นหม้อทอดไฟฟ้า ปรับความร้อนที่ สองร้อย องศา อบไว้ด้านละสิบนาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ใช้ข้าวคั่วนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปริมาณเอาตามที่ชอบเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้ใช้สองช้อน พริกป่นค่ะ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ หอมซอยค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ อันนี้ใช้ประมาณลูกหนึ่งเลยนะคะ น้ำจิ้มจะได้แซ่บๆค่ะ อบหมูอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้เวลาสิบนาทีเท่ากันค่ะ หมูสุกแล้วก็จะฉ่ำๆประมาณนี้เลยค่ะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หาผักมาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นแตงกวาผักชีนะคะ กินแกล้มกันแล้วก็เพิ่มข้าวเหนียวเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำคอหมูย่าง ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ